สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องชายดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็มีสมาชิกนะครับ ถามกันเข้ามาอยากให้ผมลองทำสูตรแต้มนะครับ แต้มบนแต้มล่างเนาะก็คือจะเป็นในที่นะครับนำเลขมาบวกกันเนาะซึ่งในงวดที่แล้วออกหกหนึ่งจับบวกกันหกบวกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดนั่นแหละนะครับเนาะซึ่งก็จะมาดูเนาะทั้งสองสูตรเลยนะครับ จับมาว่ามันจะเป็นในแต้มไหนที่มันมานะครับ ซึ่งนะครับงวดนี้ลงเป็นงวดแรกนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วเนี่ยถ้ามันชนกันเนี่ยทั้งสองสูตรเนี่ยก็จะมีชนในที่ในสองเนาะ สองแล้วก็เจ็ดนะนะครับชนในที่สองกับเจ็ดนั่นแหละ ก็เลือกนำไปจับนะครับ ตัวไหนที่มันจับบวกกันได้เจ็ดอ่ะผมน่าจะเข้าใจถูกเนาะ <laughs> นะครับอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผิดถูกยังไงนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำนะครับ แบบนี้ก็ลองดูนะครับเนาะเผื่อแบบนี้มันจะมานะครับ เผื่อแบบนี้จะเฮงจะปังก็จะมีนะครับทั้งที่สอง สูตรเลยนะครับ สูตรแรกนี่ก็จะเป็นนะครับนำในหลัก หมื่นนะครับ คูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักพันคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ คูณกันได้เท่าไหร่ก็จับบวกกัน นะสมมติว่าได้ x หนึ่งนะเราลงมาตรงนี้ แล้วก็เพิ่มไปนะครับ เพิ่มไปหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ แล้วก็ลดมาหนึ่ง ตามนี้นะครับเนาะนี่แหละแค่นี้นะครับก็จะได้ทั้งหมดหกตัวเนาะสถิติ นะครับ ก็เข้ามานะครับตั้งแต่วันที่สามสิบ ธันวาปีที่แล้วเนาะอันนี้ก็ สามออกสามหกเนาะล่างนะครับ ก็จับบวกกันได้เก้าเนี่ยก็มาเก้า แล้วก็งวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็มาหนึ่งเนาะออกเก้า สอง เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งกุมภานะครับสามบวกกับศูนย์ก็จะได้สามเนาะ อ่าสามมาอยู่ตรงนี้เออรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้มาสามงวดติดเลยสิบเจ็ดกุมภานะครับ สิบเจ็ดกุมภาออกห้าเจ็ด ห้าบวกกับเจ็ดเป็นสองเนาะ สองอยู่ตรงนี้นะครับส่วนหนึ่งมีนาคมนี่ก็จะเป็นเจ็ด ห้าอยู่ตรงริมสุดเลยนะครับส่วนวันที่สิบหกมีนาคมแล้วก็จะเป็นสาม ศูนย์บวกกับสามเราออกศูนย์ สาม หนึ่งเมษาครับออกหนึ่ง ศูนย์ ก็ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่ง อ่าส่วนมากมาตรงนี้เยอะเลยสี่งวดแล้วเนาะ สิบหกเมษายนนะครับก็ออกห้าแปด ห้าบวกกับแปดก็ได้สาม ต่อมานะครับวันที่สองพฤษภาคมออกศูนย์ เก้าเนาะก็จะบวกกันก็ได้เก้าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับส่วนวันที่สิบหก พฤษภาคมนี้ก็ออกศูนย์ หกเนาะศูนย์บวกหกก็จะเป็นหก หนึ่งมิถุนายนนะครับก็ออกศูนย์ สองเนาะศูนย์บวกกับสองก็จะได้สอง ส่วนวันที่สิบหกนะครับมิถุนายนก็ออกเก้า สองเนาะก็ เก้าบวกกับสองบวกกันได้หนึ่งนะครับแล้วก็ในงวดที่แล้วหนึ่ง นะครับกรกฎาคมเนาะออกหก หนึ่ง ก็จับบวกกันก็ได้เจ็ด นั่นแหละสถิตินะครับก็ตามนี้แหละนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับซึ่งเรามาทำนะครับมาหาในงวดล่าสุดกันเลย ซึ่งเราจะนำนะครับผลในงวดที่แล้ว สูตรที่หนึ่งเนาะ ก็จะเป็นนะครับในที่ในเก้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับล่างก็จะเป็นในที่ในหก หนึ่งเนาะ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะนำในหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นแปด ตามมาด้วยในหลักพันเนาะก็คือหนึ่งนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า นะครับ ก็มาจับบวกกันนะครับ ก็จะได้นะครับในที่ในแปด เก้า แปด เก้าเป็น แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองเนาะ หนึ่ง เก้าได้เก้าเนาะ นะครับ ก็จะจับบวกกันสองบวกกับเก้าได้ สิบเอ็ด นะตามสูตรเลยนะครับ ลดมาหนึ่งแต้มนะ ก็จะเป็นศูนย์เนาะเพิ่มไปหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เนาะ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม อ่าสอง สาม สามหายไปไหนสาม สี่ ห้า นี่แหละก็จะได้ทั้งหมดหกตัวนะครับ งวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่งก็จะได้นะครับในที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต้มล่างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นแหละนะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมมีนะครับในสองตัวล่างนะครับทั้งหมดนะครับยี่สิบถึงยี่สิบห้าประตูเนาะนะครับยี่สิบคู่ยี่สิบห้าคู่เนาะอ่านะครับล่างเนาะเดี๋ยวลองนำมาดูนะครับว่ามันจะได้แต้มในนี้ไหมนะครับ ต่อมาในสูตรที่สอง สูตรที่สองนี่เราก็จะนำ นะครับ ในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่เก้า สิบบนคูณด้วยเลขคงที่แปดคูณกันได้เท่าไหร่นี่ก็จับบวกกันไปยาวๆเลยนะครับซึ่งก็ได้ หกตัวเนาะนะครับ นี่แหละก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหก ตุลาคมแล้วนะครับออกสามสิบแปดนะครับ ก็หนึ่งเนาะอ่า ตรงนี้ หนึ่งพฤศจิกนะครับก็จะเป็นในที่ออกเก้าห้าเนาะแต่บวกกันได้สี่ สี่ก็อยู่ตรงนี้ สิบหกนะครับพฤศจิกก็จับบวกกันได้สองนะวันนี้ไม่มานะครับหลุด ส่วนในนะครับในวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคมนะครับออกแปดสองเนาะก็ จะเป็นศูนย์แล้วก็วันที่สิบหกธันวาคม ก็เป็นหนึ่งนะออกแปดสาม สามสิบธันวาคมนะครับออกสามหก ก็จะเป็นเก้าเนาะ แล้วก็สิบเจ็ดนะมกราคมเนาะก็จะออก เก้าสองเนาะก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์ออกสามศูนย์ก็จะเป็นสาม สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ออกห้าสองก็จะเป็นสอง ว้าวนะครับ <laughs> มา มาแต่แถวนี้เลยนะครับเนาะมาแต่ฝั่งนี้เลย แล้วก็ในวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมีนาคมออกศูนย์เจ็ดก็จะเป็นเจ็ดอ่าทักไม่ได้มาฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็สิบหกมีนาคม ออกศูนย์สามก็สามเนาะจะบวกกัน หนึ่งเมษายนนะครับก็จะเป็นออกหนึ่งศูนย์เนาะก็จะเป็นหนึ่ง สิบหกเมษาออกห้าแปด ก็จะเป็นสามเนาะสองพฤษภานะครับออกศูนย์เก้าก็จะเป็นเก้า แล้วก็สิบหกพฤษภาคมออกศูนย์หก จะบวกกันนะครับศูนย์บวกหกได้หก หนึ่งมิถุนายนออกศูนย์สอง ก็จะเป็นสองนะครับสิบหกมิถุนายนออกเก้า สองก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็งวดที่แล้ว ออกหกหนึ่งนะครับจะบวกกันก็จะได้เจ็ด ตามนี้นะครับ นะนะครับเนาะก็ สูตรนะครับซึ่งสถิตินี่ มาฝั่งนี้เยอะเลยนะครับเนาะ แต่หลังๆนี่มาฝั่งนี้ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าจะชนกันกับในตัวนี้ไหมอ่านะครับซึ่ง สูตร ให้นำหลักแสน หลักแสนนะครับหลักแสนหลักแสน หลักแสนก็จะเป็นเก้านะครับ ตามมาด้วยสิบบน สิบบนเป็นหนึ่ง คูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับแล้วก็แปด เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับ หนึ่งคูณแปดได้แปดเนาะ จะบวกกันนะครับหนึ่งบวกกับแปดก็จะได้เก้านะครับอ่ะ สูตรก็คือเพิ่มแต้มไปนะครับเพิ่มไปหกตัว ก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สามตัวแล้ว นะครับแล้วก็สอง สาม ห้าตัวอ่าแล้วก็หก นี่แหละ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะได้ในที่แต้มล่างนะครับก็จะเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมาไหมนะครับซึ่งลงงวดแรกนะครับลงงวดแรก ซึ่งถ้าดูในเมื่อกี้ โอ้นะครับ <laughs> ชนกันเยอะเลยนะครับเนาะไม่เหมือนในงวดก่อนเลยนะครับชนสองกับเจ็ดครั้งนี้นี่ชนตั้งแต่ศูนย์นะครับ ศูนย์มาถึงสี่เลยนะสี่ตัวนะครับ ซึ่งก็ตัดเก้ากับห้าออกไป ได้แหละ ที่ชนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับลองนำไปพิจารณากันดูนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าไปดูในสูตร นะครับสูตรล่างเนาะที่เป็นสูตรเก่าที่ลงมาหลายงวดแล้วนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรล่างนะครับ ก็จะเหลือในตัวเลขที่อ่ะเอาลงตรงนี้นะครับ อันนี้สูตรล่างเดินดี ก็เดี๋ยวผมไปดูก่อนเนาะว่าในสองตัวล่างเนี่ยนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ประตูเนาะนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คู่นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันจะมีแต้มในตรงนี้ไหมนะครับ จับบวกกัน ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม แล้วก็ห้า สี่นะครับ ก็มีสมาชิกขอมันขอกันเข้ามาเนาะเออนะครับ อยากให้ลองผมลองทำแบบนี้ดูนะครับอ่ะลองดูนะเผื่อจะเฮงจะปังนะครับ สูตรเก่าไม่เฮงไม่ปังก็ลองปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่งศูนย์เนาะก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ อ่านะครับ อันนี้ห้าเนาะอ่าไม่ใช่นะครับหก สี่บวกกับสามเป็นเจ็ดอันนี้เป็นแปด อันนี้เป็นหก เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เอ้านะครับก็เหลือ ศูนย์นะครับเนี่ย ก็คือหกศูนย์ อ่า หกสี่เนี่ย เนี่ยที่เป็นล่างเนี่ย ถ้าจะมานะครับ หรือมันอาจจะไม่ได้มาทั้งสองสูตรในตัวชนหรือมันอาจจะเป็นในที่เก้ากับห้า ถ้าเก้ากับห้านี่ เก้าก็จะมีห้าสี่ ห้าก็จะมีในสี่หนึ่ง อ่า หกสามเนาะที่เป็นเก้า นี่แหละนะหมดแล้วนี่หมดแล้วนะครับเนาะถ้าเป็นนะครับถ้าแต้มห้า นะครับแล้วก็แต้มเก้าเนี่ย ในแต้มศูนย์นี่ก็จะมีแค่หกสี่ นะครับ ล่างนะครับเนาะ ก็ลองนำไปพิจารณากันได้เนาะสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับก็ลองดูละลองดูลองดูนะครับลองดูเป็นงวดแรกนะครับก็หวังว่าจะเฮงจะปังกันเนาะสำหรับในสูตรแต้มล่างทั้งสองสูตรนี้นะครับก็ลองแคปหน้าจอกันไปดูนะครับลองไปเปรียบเทียบกันดูเด้อนะครับเนาะ ก็ลองไปดูสถิติที่มัน มันชนกันเยอะๆแบบนี้เนาะ ชนกันสี่ตัวเนาะ นี่อันนี้ชนกันห้าตัวเลยเนาะในงวดสิบหกนี่ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นี่เหมือนกันเลยนะครับ อ่าอย่างดีที่งวดนี้นะครับมาแค่สี่ตัวเองนะครับ มีงวดไหนที่อ่ะก็สำหรับสูตรถ้าอยากไปลองคำนวณดูก็ตามนี้นะครับเนาะ อ่าถ้าไม่เข้าใจยังไงนี่ก็เม้นถามกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมนำมาให้ดูกันอีกทีนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับหลักหมื่นคูณเก้าหลักพันคูณเก้าคูณกันได้เท่าไหร่ก็ นะครับได้ตัวนี้นะสมมุติว่าได้ x หนึ่งแล้วก็เพิ่มแต้มไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะลดมาหนึ่งแต้มก็จะได้หก หกตัวนะครับ ส่วนในสูตรที่สองนี่ก็จะเป็นหลักแสนคูณเก้า สิบบนคูณแปด คูณกันได้ก็เท่าไหร่ก็จับบวกกันเนี่ยเพิ่มไป หกตัวก็นั่นแหละนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ